สถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์แสงเพ็ญ Thai Meteorological Department พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หนึ่ง มิถุนายน หกสิบเจ็ด เศร้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่งและมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยอหนึ่งเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันนี้ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบเจ็ดพายุโซนร้อนมาลิกซีได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองหยางเจียงมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนแล้วโดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนทางตะวันออกเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับในระยะต่อไปขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในระยะนี้ไว้ด้วยพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางตลอดช่วงประกอบกับจะมีหย่อม ความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียในช่วงวันที่ สองถึงเจ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอันหนึ่งพายุโซนร้อนมาลิกซีได้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนแล้วโดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนทางตะวันออกเล็กน้อยคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับในระยะต่อไปขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในระยะนี้ไว้ด้วยข้อควรระวัง ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายน หกสิบเจ็ด ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมมอฉัดบกลันและน้ำป่าไหลหลากอโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มมรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังงอในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสวนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยตลอดช่วงสถานการณ์แผ่นดินไหวในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน หกสิบเจ็ด เศร้าตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สองจุดสอง มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดแสงเพ็ญ Thai Meteorological Department ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน